สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมใช้เวลาเร็วแค่ไหนในการเทรด OTP Slingshot ให้เสร็จในแต่ละวันนะครับ โอเค เราไปเริ่มต้นกันนะอ่ะเปิด MT4 ขึ้นมานะครับ และจับเวลา <coughs> โอเคครับ เรามาดูที่คู่แรก AUD CAD เนาะเรามาดูในฝั่ง sell ในฝั่ง sell เนี่ย ตัวราคานะครับเขาได้ถูกใช้ไปแล้วนะครับ ได้ take profit ไปแล้วเนาะแล้วก็มีในฝั่ง buy ด้านล่างนะครับในฝั่ง buy ด้านล่างเนี่ยยังไม่ได้ buy นะครับเขาจะบอกจุด buy ไว้ให้อัตโนมัติเนาะโอเค <coughs> งั้นผมจะใส่ครับ 2%นะ แล้วก็เลือก slingshot นะจากนั้นเลือก show swing ครับอ่ะแล้วก็ double click ที่ swing นี้อ่ะก็จะเกิดตัวตำแหน่งที่เขาให้เทรดขึ้นมา กด select swing อ่ะแล้วกด dual entry นะครับ จากนั้นผมก็จะกด allow buy ก็เป็นการวาง pending นะครับ โอเค เสร็จแล้ว 1 ตัวนะครับ AUD CAD ต่อไปครับ AUD CHF อันเนี้ยได้เทรดไปแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ยุ่งนะ ผมก็จะข้ามไปเลยมาต่อไปนะครับ AUD NZD AUD NZD เห็นไหมครับ สภาวะเนี่ยเป็น sideway แล้วก็ เขาบอกจุดเข้าเทรดเนี่ยฝั่งบนแล้วก็ฝั่งล่างให้เลยนะครับ ทั้งฝั่ง sell ฝั่ง buy โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำทีละฝั่งนะ เริ่มต้นจากฝั่ง sell ก่อนนะครับ โอเค ผมจะใส่เงิน 2%เลือก slingshot เลือก show swing นะครับอ่ะฝั่ง sell นะครับ มันจะมาจากสวิงตัวนี้นะ อยากรู้ต้องไปเรียนนะครับอ่ะ double click อ่ะตรงไหมตรงนะครับ แล้วก็เลือก select swing dual entry นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเราจะเทรดทั้ง 2 อันนี้แหละ dual entry แล้วกด allow sell เพราะเป็นการวาง pending sell limit นะครับ เสร็จแล้วนะ จากนั้นนะครับเหมือนเดิมนะ กด refresh ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเลือก show swing เหมือนเดิมนะครับ และเราจะเล่น buy limit ตัวนี้นะ buy limit ตัวนี้มันมาจากตรงไหน ดูตรงนี้นะครับ ตรงมุมเนี่ยมันมาจากเส้น swing นี้อ่ะงั้น double click ที่เส้น swing นี้นะครับอ่ะก็จะปรากฏตัว TP entry แล้วก็ stop loss ใช่ไหมแล้วก็เลือก select swing อ่ะจากนั้นกด dual entry อ่ะจากนั้นกด allow buy ครับก็จะ pending buy ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จนะครับ AUD NZD ต่อไป AUD USD อ่ะอันนี้มัน เราเทรดไปแล้วเราก็จะไม่ยุ่งนะครับ ต่อไป AUD CAD นะครับ ผมได้ sell จากตรงนี้เนาะะตอนนี้กำลัง sell อยู่กำลังจะวิ่งเข้าหา TP นะครับอ่ะก็จะไม่ยุ่งนะครับ ต่อไป EURCHF นะครับอ่ะมันก็มีทั้งฝั่งบนฝั่งล่างเลยเห็นไหมฝั่งบนนะครับรอ sell ฝั่งล่างรอ buy นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำฝั่งบนก่อน ฝั่งบนมาจากดูมุมตรงนี้นะครับ มาจากเส้นสวิงนี้นะ โอเคเพราะฉะนั้นเลือกที่ slingshot นะปรับเป็น 2%นะครับ เลือก show swing double click นะครับ เพื่อให้ปรากฏตัวเส้น entry ขึ้นมาตรงไหมตรง จากนั้นเลือก select swing จากนั้นนะครับกด dual entry และกด allow sell พอเขา pending เสร็จแล้วนะครับ กด refresh หนึ่งครั้งอ่ะแล้วก็เลือก swing ตัวนี้ใหม่ เพราะว่าเราจะเล่น up swing เนาะเราจะเล่นตัว <coughs> buy limit นะครับ double click ครับอ่ะเรียบร้อย select swing dual entry แล้วกด allow buy ครับ อ่ะรอแป๊บหนึ่งโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะ EURCHF นะ ต่อไปนะครับ EUR GBP เมื่อวานได้ take profit ไปแล้วนะครับ สวยงามมากอ่ะทีนี้มันจะมี buy ฝั่งด้านล่างที่รอเราอยู่นะครับอ่ะเราก็ทำไว้นะครับ ตรงนี้ sell เราได้ออเดอร์แล้วเรากำไรแล้ว อ่ะ slingshot ครับ เลือก show swing ครับbuy ตัวนี้มาจากสวิงไหนนะครับ ก็ดูตรงมุมตรงนี้อ่ะอยู่นี่เนาะ double click ครับ โชว์ขึ้นมาตรงนะตรงครับกด select ครับ แล้วกด dual กด allow buy อ่ะเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปครับ EURUSD ทั้งฝั่ง buy ฝั่ง sell เลยเนาะเอา sell ก่อนนะครับอ่ะเลือกครับ เลือก slingshot ครับ กด show swing ตัว sell นี้มาจาก swing ไหน อันนี้นะ double click นะครับอ่ะเลือก select swing dual entry allow sell ครับ นะให้เขา sell เสร็จก่อน จากนั้นกด refresh หนึ่งรอบนะครับอ่ะแล้วก็ buy ตัวนี้เนาะ buy ตัวนี้นะครับก็คือมาจาก swing นี้ double click เข้าไป select swing dual entry allow buy buy เสร็จแล้วนะครับจากนั้นนะครับไปต่อ GBP อ่ะอันนี้กำลัง sell อยู่นะครับ ราคากำลังเคลื่อนที่เข้ามาในโซนกำไรเนาะอ่ะผมก็จะไม่ยุ่งนะครับ ต่อไป เรามาดู GBP CHF อ่ะเราจะเห็นว่าตรงนี้มันได้ออเดอร์ไปแล้ว ได้กำไรไปแล้ว เหลือฝั่ง buy ด้านล่างนะครับอ่ะเลือก 2%จากนั้น slingshot นะครับ show swing double click ครับ select swing dual entry allow buy อ่ะต่อไปนะครับ USD CAD ได้ sell แล้วเราจะไม่ยุ่งนะครับ USD CHF อ่ะด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ด้านบนได้ sell แล้วเนาะอ่ะเรามาทำด้านล่างกัน ด้านบนเนี่ยกำไรไปแล้วนะครับ <coughs> show swing ครับ double click select swing ครับ dual entry แล้วกด allow buy ครับ เนี่ยทุกๆวันนะครับ เราก็มานั่งทำแค่นี้เองเวลาที่เราเทรดนะ อันไหนที่เราเทรดไปแล้วเราก็ไม่ต้องทำซ้ำนะครับเราก็วาง pending รอเอาไว้ได้เลยนะครับ อันนี้คือผมทำให้ดูใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมก็ไปกด cancel แล้วก็ทำให้ทุกท่านดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเทรดทั้งหมดเนี่ยมันใช้เวลาประมาณไหนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะน้อยกว่านี้ด้วยนะครับ อันเนี้ยก็ไม่ถึง 5 นาทีเห็นไหม เราก็เทรดเสร็จทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ จนถึงตัวทองคำตัวสุดท้ายเนาะ อ่ะก็เป็นคอนเซปต์ของเรานะครับ ก็คือเทรดไม่เกิน 5 นาทีต่อวันหรือว่า 5 นาทีเทรดเดอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเทรดทุกวันเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้นแหละนะครับ จริงๆไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำนะ ก็สามารถที่จะ make profit 3-15%ได้โดยเฉลี่ยต่อเดือนนะครับ หากใครที่สนใจ 1 สามารถขอทดลองฟรีได้ 2 นะครับ หากสนใจซื้อเป็นตัวเต็มเลยเอาไปใช้ตลอดชีพได้เลยนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะมีลิงก์รายละเอียดของตัว OTP ตัวนี้ไว้ให้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ